สวัสดีครับ ผมนายรุจจิโรจน์ วีระวัฒนา วันนี้จะมาสาธิตการต่อมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ
มีดเป็นเครื่องใช้ประจำ
ขั้นตอนแรกครับ คีย์โปรแกรมครับ
การนำมีดมาเล่นหยอกล้อกันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควร โดยเฉพาะเมื่อไม่มีทักษะในการใช้มีด อาจจะพลาดถูกมีดบาดหรือว่าแทงได้รับบาดเจ็บทั้งตัวเองและผู้อื่น ผู้ใหญ่ก็นำเรื่องผีมาอ้างเรื่องควาย เพราะว่าคนส่วนใหญ่มีความเชื่อเรื่องผี จุดมุ่งหมายป้องกันอันตรายจากการถูกมีดบาดตนเองหรือว่าผลักหลังเป็นอันตรายแก่ผู้อื่น
ก็โกงครับ ต่อแหล่งจ่าย ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ากับสวิตช์ตัวที่หนึ่งครับ
เมีย ว่ากัน
จัมป์สวิตช์ตัวที่หนึ่งเข้ากับตัวที่สอง
ข้อควรเว้นข้อไม่ควรปฏิบัติไม่ควรกระทำ
ออกจากสวิตช์ตัวที่หนึ่งเข้า เอ็ก โอ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ ออกจากสวิตช์ตัวที่สอง เข้าที่ เอ็กซ์ หนึ่ง
บาดหรือว่าแทงผู้ล้อเล่นดาบได้
ออกจาก ศูนย์ โวลต์
คนเมียนั้นเป็นการ
เข้าที่ common นะครับ
จากการที่สามีเผลอไปกัด
ต่อไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ เข้าที่ C
จากการถูกดาบแทง
Output นะครับ
โบราณก็นำมาเป็นอุบายห้ามไม่ให้
ออกจาก วาย ยี่สิบสาม เข้ามอเตอร์นะครับ
ห้ามขี่ควายขณะตัวเปียกอย่าเป็นสังขะ
ออกมอเตอร์
เป็นยังไงครับ
เข้าวงจรที่
ชนิดหนึ่งเกิดจากการขาดสุขอนามัยของเสื้อผ้า ส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อรา นะ มักจะเกิดในร่มผ้าที่ถูกหักขาดหรือว่างามผ้า ลักษณะเป็นผื่นแดงมีสะเก็ดแล้วก็คัน
เข้าวงจรที่ศูนย์โวลต์นะครับ
ตัวเปียกอาจจะเกิดอันตรายลื่นตกจาก
ทำการทดลองครับ
เจ็บอีกประการหนึ่ง หนังควายมีความชื้นอาจจะหมักหมมเชื้อโรคหรือหนังบางชนิดที่ติดต่อ
กดหยุดนะครับ ขอบคุณครับ